โอเคครับผมกสวัสดีท่านวันนี้พบกับผมในการ MR. ARKCHANEL กันหนึ่งอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะมาโปรโมท channel นะเพื่อคนคุณคนหนึ่งนะผม วันนี้ก็จะมาโปรโมท channel ครับเพราะว่าจะเป็นคนที่รับทำมัสคอตแล้วก็ภาคอะไรสักอย่างนะผม รับทำมัสคอตฟรีๆเลยผม ไม่เสียตังค์ไม่เสียเงินอะไรทั้งนั้นนะ มามีอะไรอีกดูดิ ภาคฮอร์โมน แล้วก็มีอะไรเนี่ย ช่างเถอะนะ Minecraft อี พี ตอนที่สี่ โอเคตอนที่หนึ่ง เกาะล้าง ก็จะเล่นแมปด้วยนะผมแมป ไม่ได้เล่นแมปอย่างเดียวหรอกแต่เล่นหลายอย่างนะผม ก็นะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้เขาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผม ก็ ไลค์ ซับไครบ์แชร์ให้ทั้งผมให้ทั้งเขานะครับผมก็ขอจบคลิปนี้เสร็จช้าหน่อยผมก็ขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ